สวัสดียามเจ๊าเจ้า 6 โมง 47 นาที ตี้บ้านดอนจืนเจ้า ตำบลหนองผึ้ง สารภี เจียงใหม่เจ้า ตกมาทั้งคืนเจ้า <laughs> คนเฒ่าก็ชอบเนาะ ปลูกผักปลูกไม้ไป <laughs> ฝนตกลงมา เมื่อตะวาก็ปลูกหำเจ้า ผู้ละหง Mine is the morning. Morning
God's recreation
Fresh from theชุ่มชื่นเจ้า Morning has broken เจ้า แคท สตีเวนเจ้า
Morning has broken like the first morning.
Has broken like the first bird. Place for the singing, place for the morning.
Praise for them
springing fresh from the world. แคท สตีเวนมาหลายปี๋มาแล้วเจ้า เปิ้นก็เปลี่ยนมานับถืออิสลามเจ้า เปลี่ยนจื้อเป๋นยูซุฟเจ้า <laughs> ยูซุฟ ตั้งน้ำฮ้อนไว้ละ ชงชาก่อน กาแฟกิ๋นรอบบ่าย กิ๋นแต่วันเย็นๆ เจ้า กาแฟนะ <laughs> วันฮ้อนๆ บ่กิ๋นเจ้า อุ๊ย ช่องนี้มันแคบไป สงสัยใช่จะได้จัดใหม่เจ้า รถผ่านยาก <laughs> สัญจร ทางสัญจรคับแคบ <laughs> ถ้าเฮาย้ายไปติด เฮาก็เข้าไปกวาดบ่ได้ เอ๊ะ จะเอาไว้ไหนดี เตรียมซุปแล้วเจ้า ทำซุปเห็ด ข้าวหุงเห็ด ตั้งแต่ โอ้ย โอเค ตั้งแต่ไปมะโขมาฮะ ยังมีอยู่ ยังกิ๋นได้แหมหลายวันอยู่เจ้า <laughs> ยังบ่ทำกุ้งทำหยังเตื้อ โปรตีนจากเห็ดไปก่อน <laughs> ซุปเห็ดเจ้า ใส่ใบยะนาง